นี่ค่ะอยู่กับพลอยนะคะ ที่เต็นท์สมบัติสาขาท่าเรือนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตรถในสต็อกของสาขาท่าเรือกันค่ะ รถที่นี่นะคะถูกนะคะดันทุกเคสเลยค่ะ
ถูกทุกคันดันทุกเคสนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มผ่อนกันอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันทีละคันเลยค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันที่คันนี้นะคะ Mazda สอง สีแดงคันนี้ค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะรถจะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา
ราคาเท่าไหร่คะ แพงไหมเอ่ย ปี สิบแปด
ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
เท่าไหร่นะ
ถูกมากๆใช่ค่ะ
ถูกมากอุ้ยป้ายแดงเกือบล้านนะคะ คันนี้แล้ว
ใช่ค่ะคันนี้นะคะ มีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะผ่อน
ฟรีดาว
ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย เองค่ะ ผ่อน
เจ็ดพันห้าร้อย รถปี
สบายๆใช่
สิบแปด โอ้โห ถูกมากนะคะ ไมล์เท่าไหร่คะ
คันนี้ไมล์สี่หมื่นโลเองค่ะ ไมล์น้อยมาก
ไมล์สี่หมื่นกว่าโล อมกใหม่มากนะคะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะ คันนี้ อ่ะ คันต่อไปค่ะ โอ้โห คันนี้มันมันสวยจริงๆเลย สีแบบรถไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะ ไปค่ะ คันนี้ค่ะตะดานคันต่อไป คันนี้ค่ะ Vios นะคะ
คันนี้นะคะจะเป็น Vios ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้นะคะราคาแค่เพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่คะ
คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทเองค่ะเงินเดือน
หกพัน
หมื่นสองพัน ออกคนเดียวได้สบายเลย
โอ้ my gosh โอ้โห เงินเดือนหมื่นสองซื้อคนเดียวได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้เดี๋ยวไม่แค่สี่หมื่นเจ็ดพันนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวโชว์ภายในเลยค่ะ
ใช่
นิดนึงให้ดูหน้าปัดแบบ
ดูภายในเลยค่ะ
แบบรุ่นใหม่นะคะ เออ จะไม่ใช่เป็น Vios รุ่นเก่าแล้วนะคะ นี่ สวยงามนะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ สภาพรถบอกทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำไมล์ค่ะ เต็นท์เราไมล์แท้ทุกคันค่ะ นี่ สวยงามมากๆ Vios สีดำหายากด้วยนะคะ เพราะว่าแบบเขาไม่ค่อยเอามาขายกันนะ ไม่รู้ทำไมแต่เต็นท์เรามีนะคะ ต่อไปเป็นคันนิสสันอเมร่าค่ะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ
คันนี้นะคะจะเป็น นิสสัน อเมร่านะคะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเองค่ะ
โอ้ย ปีใหม่แล้วก็แบบราคาถูกอีกแล้วอ่ะผ่อนเท่าไหร่คะ
ใช่ถูกมากๆ คันนี้นะคะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน บาทเองค่ะ
หกพัน เท่านั้นนะคะปีสิบแปด
ใช่ค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะ พูดเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ กว้างขวางทั้งคนนั่ง เอ้ย คนนั่งอยู่นู้น คนนั่ง
ค่ะ
คนขับ แล้วก็ท้ายรถนะคะ กว้างมากๆค่ะ เครื่องพันสองนะคะ เวลาติดไฟแดงเครื่องเขาก็จะดับไปนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบดับแบบไม่ทำงาน มันทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ สวยมากค่ะ คุ้มนะคะ ปีก็ใหม่ราคาเบาแล้วก็ไม่ไม่เยอะเนาะใช่คันนี้
ไม่น้อยด้วยค่ะไม่สี่หมื่นโลเอง
โหไม่แค่สี่หมื่นโล อุ้ยเต็นท์เราไม่น้อยทุกคันเลยโอ้ยดีอะไรขนาดนี้ มาต่อไปคันนี้ค่ะ มาค่ะต่อกันที่คันนี้ค่ะ
มิตซูแอคทาร์นะคะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันนะคะอันนี้ตัวท็อปนี่ใช่ไหม
ใช่ถูกมาก ใช่เป็นตัวท็อปด้วยค่ะ
เออ ตัวท็อปนะคะผ่อน
ค่ะ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทเองค่ะ
อุ้ย สี่พันเก้าดีกว่าผ่อนมอไซค์นะคะทุกคน
ถูกมาก ใช่
หลบไปหน่อยค่ะขอถ่ายรถเออ สี่พันเก้าทุกคนดีกว่าขับรถไม่ใช่ไม่ใช่ดีกว่าขับรถดีกว่าขี่มอไซค์นะคะช่วงนี้หน้าฝนด้วยดูพายุจะมาอีกแล้วนะคะอย่ารอช้าค่ะปีอะไรนะเมื่อกี้ ปี
ค่ะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ
ปีสิบห้านะคะผ่อนแค่สี่พันกว่าบาทค่ะ นี่ แอททาร์คันนี้นะคะรุ่นนี้นะคะเซลพลอยของเราก็ใช้อยู่นะคะรีวิวไปซิว่าดียังดีไหม
ใช่ค่ะใช้ดีมากๆเลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ
ประหยัดน้ำมัน อ่านะคะจากคนไปกลับทุกวันนะคะ
มาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้จะเป็น Honda City นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
โอ้โห Honda ราคาเท่านี้หายากนะคะ
ใช่ Honda ถูกมากค่ะ
สำหรับสาย Honda นะคะมาจัดเลยค่ะ Honda City นะคะผ่อนเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน บาทเองค่ะ
ฟรีดาวไหมครับ
ฟรีดาวค่ะ เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวกันไปเลยค่ะแม็กนะคะ
เออ ฟรีดาว
เราให้แม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยนะคะ
นี่ คุ้มแล้วค่ะแค่ได้แม็กได้ยางก็คุ้มแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ว้าว ขออีกรอบค่ะทวนปีทวนยอดผ่อนยอดดาวค่ะ
คันนี้นะคะ รถ Honda City นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีเครดิตฟรีดาวกันไปเลยค่ะ ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน บาทค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะดาวนะคะยอดผ่อนมันก็จะลดลงไปนะคะ
ใช้ลดลงหมื่นละสองร้อยเลยค่ะ
โดยประมาณนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไป Honda เหมือนกันค่ะ
มาต่อที่คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda Brio Amaze นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้นะคะราคาเพียงราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ ถูกมากๆเลยค่ะ
อ่าคันนี้เป็น Brio Amaze นะคะ Brio กับ
ใช่ค่ะ
Amaze ไม่เหมือนกันนะคะ Amaze คือจะมีตูดนะคะ
จะเป็นสี่ ประตูค่ะ
อ่าใช่แต่ว่าถ้าเป็นตัว Brio จะเป็นตัวห้าประตูเป็นตูดตัดนะคะตูดตัดเดี๋ยวเราจะแนะนำคันนู้นให้ดูแต่ว่าตอนนี้เอาคันนี้ก่อนนะคะสุดตาสุดสวยนะคะโอ้โห
ค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่เราแถมให้ไปเลยค่ะ
เออ แม็กใหม่ยางใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะมีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ
ไม่
สี่พัน บาทเองค่ะ
โอ้โหสี่พัน
ถูกมาก
เลิกขี่มอไซค์เลยนี่คนนี้เมื่อก่อนขี่มอไซค์มาทำงานแล้วก็เลิกแล้วตั้งแต่ได้รถไปนะคะ
ใช่ <laughs>
มันแบบว่าพอมีรถมาทำงานแล้วมันมันดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่มันสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
เราเป็นผู้หญิงมันไม่เครียดนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะ ใครอยากซื้อให้ลูกขับไปเรียนไปทำงานดีเลยค่ะ ดีมากๆนะคะ
คันเล็กกระทัดรัดเข้าซอกเข้าซอยได้สบายๆเลยค่ะ
แล้วก็ผ่อนสบายๆนะคะ
ใช่ และประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เครื่องพันสองค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าลูกหลานทำงานแล้วนะคะ ก็แบ่งกันผ่อนก็ได้นะคะ ก็ออกกันครึ่งครึ่งคนละ สองพัน แต่ถ้าใจดีคุณพ่อคุณแม่จะออกให้ สี่พัน ก็ยังไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่ามันแค่ สี่พัน เองเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ก็แค่ สี่หมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่น้อยมากค่ะ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปทางนู้นอีกคันนะคะ อันนี้ก็ผ่อนเบาๆเหมือนกันนะคะ ผ่อนเบามากเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องพลอยดูให้นะคะ
ใช่ มาดูต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นมิตซูบิชิมิราจนะคะ ปีสองพันสิบ่สอง
นี
ค่ะ
มิลาชนะคะสีสันโดนใจนะคะ
ใช้สาวก ใช่ค่ะ สาวกมิราจต้องมาจัดคันนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
โอ้โหสองแสนสองผ่อนเท่าไหร่คะเนี่ย
คันนี้เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน บาทเองค่ะ ผ่อนถูกมาก
สี่พันบาทนะคะ รถปีอะไรนะคะ
คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบสองค่ะ
สิบสองนะคะ นี
ใช่ค่ะ
่
ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นปุ่ม push start เลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวไม่ท็อปก็จะเป็นกุญแจไขแบบปกตินะคะ
ใช่
แต่เนี้ยเป็นกดปุ่มนะคะ หมายความว่าต่อให้กุญแจเราอยู่ในกระเป๋าก็ไม่ต้องยกขึ้นมาไขนะคะ ก็แค่กดปุ่มตรงนี้ได้เลย ไปเดี๋ยวไปคันอื่นต่อเพราะฝนจะตกแล้วนะคะทุกคนมันมาแล้วไปค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะมาต่อที่รถครอบครัวกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda ซี อาร์ วี ค่ะ ปี สองพันเก้า ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเองค่ะ
นี่รถครอบครัว ซี อาร์ วี ในฝันของใครหลายๆคนนะคะ
ใช่
วันนี้เหลือแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็รถเต็นท์เราคัดสภาพมาดีแน่นอนค่ะ ไปกันต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ทันมันตกแล้วอ่ะ
ค่ะ มาต่อที่คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda Civic ค่ะ เครื่อง สองพัน นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
อืม Civic นะคะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมั่นใจว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะคนถามหา
วันนี้
Civic กันเยอะมากค่ะ
ใช่ ใช่ วันนี้เราจัดมาให้กันราคาเบาๆแล้วนะคะ ผ่อนก็เบา อ่า รถในฝันนะคะ อย่ารอช้า Civic ไม่ได้มีสวยๆเข้ารถน่ะมันมีเข้ามาบ่อยทุกคน แต่ว่าไอ้ที่มีสวยๆอ่ะ เรารอสวยๆนะคะ เรามันถึงจะได้มา ไม่สวยเราไม่ซื้อเข้ามานะคะ ฉะนั้นถ้ารอสั่งมันก็จะช้านิดนึงนะคะ
มาต่อที่คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ อันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้จะเป็นตัว ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ จะมีชุดแต่ง
มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ
ครบเลยค่ะ
ว่าเป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะอันนี้รถเปื้อนนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ขับมา
คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ ถูกมาก
โอ้โห ผ่อนเบาอีกแล้วนะคะ
ๆใช่ค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสอง สี่พัน บาทค่ะ
สี่พัน บาทแม่ วีออสขับเถอะค่ะเลิกขี่มอเตอร์ไซค์กันจริงๆแล้วดูฝนก็ตก
ใช่
โอ้โห
ผ่อนพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ต้องขี่รถตากฝนเลย
ใช่ไม่ต้องอันตรายนะคะฝนตกก็ยังไปทำงานได้วันก่อนเจอลูกค้ามาดูรถมาออกรถเพราะว่าตัวเองมีมอเตอร์ไซค์แล้วแบบต้องหยุดงานเพราะว่ามันจะมีวันหนึ่งทุกคนจำได้ไหมแบบฝนตกหนักมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็เลยต้องมาออกรถกันเลยนะคะ
ค่ะมาต่อที่คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ คันนี้จะเป็นตัว G เลยนะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ
อืมตัวท็อปตัวท็อปมันก็จะสวยอย่างนี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ เราแม็กให้แม็กมายางใหม่ไปด้วยนะคะ
แล้วตระกูล Vios พูดเลยว่าขับดีมากไม่เสียแบบว่าขับไประหว่างทางไม่ต้องกังวลว่าจะเสียเลยนะคะใครออกให้ลูกสาวก็คือสบายไม่ต้องกังวลค่ะ
ใช่
หรือใครออกให้แฟนนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจะไปช่วยกลางทางหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยตระกูล Vios นะคะ
มาต่อที่ Vios คันนี้อีกค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ
นี่สีดำนะคะ แม็กสวยๆไปเลยค่ะโอ้โห
ค่ะ
เราจัดให้นะคะสเกิร์ตก็รอบคันสวยงามมากทุกคนอย่ารอช้านะคะใครสนใจให้ทักมาได้ติดต่อทางไหนคะ
หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปด แปด ค่ะหรือ
นี่นะคะ
inbox เข้าไปสอบถามได้ที่เพจรถมือสอง รถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีค่ะ
ตอนนี้เรามีช่องทาง YouTube ด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ มี YouTube นะคะ ช่อง YouTube ชื่อช่องสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ จะมีลงคลิปเรื่อยๆค่ะ
อ่าใครสนใจนะคะมาดูได้เลยนะคะเรามีทั้งหมดสามสาขานะคะที่นี่เป็นสาขาใหม่ค่ะ โปรดีๆยังมีเหมือนเดิมนะคะโปรดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ผ่อนอีกทีปีหน้าก็มีค่ะโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะคะใครสนใจอย่ารอช้าค่ะทักกันเข้ามาได้เลยนะ